พามารู้จักกับร้านหมูสะเต๊ะร้านหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็น แรร์ไอเทม ประจำท่าเรือท่ามะกาเลยก็ว่าได้ครับเป็นร้านหมูสะเต๊ะที่เปิดขายเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นร้านนี้ชื่อว่าหมูสะเต๊ะเจ๊แดงครับเป็นร้านหมูสะเต๊ะเก่าแก่ที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปีเลยครับและถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นครับจนตอนนี้เนี่ยเป็นเจนที่สามแล้วครับเป็นรุ่นหลานแล้วนะซึ่งที่ร้านเนี่ยก็ยังใช้เป็นเตาถ่านนะครับที่ขายมาตั้งแต่รุ่นแรกเลยอะทุกคนส่วนที่ต้องขายแค่วันอาทิตย์เนี่ยก็เพราะว่าวันธรรมดาเนี่ยเขาทำงานราชการด้วยนะแต่ทั้งครอบครัวของที่ร้านเนี่ยก็ไม่อยากให้สูตรเนี้ยมันจางหายไปครับก็เลยเปิดขายเฉพาะวันอาทิตย์ได้เท่านั้นส่วนเวลาเปิดปิดของร้านเนี่ยก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงเลยครับหรือจนกว่าของจะหมดนั่นเองวันนี้ไหนๆมาถึงที่ร้านแล้วเนี่ยขออนุญาตสั่งเป็นชุดใหญ่ไปเลยครับน่ากินมากทุกคนดูดิแล้วน้ำจิ้มข้นๆแบบนี้ทุกคนแล้วด้วยความที่เขาย่างด้วยเตาถ่านทุกคนมันจะมีความเกรียมขอบๆแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากครับน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีความหวานนำแล้วมีความหอมถั่วด้วยทุกคนอร่อยมากครับแล้วที่สำคัญคือหมูของเขาเนี่ยมันมีความนุ่มมาก